CookieLand Shop เพจบริการเติมเกม Fc Mobile ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือโดนโกง เพราะทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับ เอาละครับผมก็สวัสดีสวัสดีชาว Fc Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel อีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ครับผมเราก็มาอยู่กับคลิปการจัดทีมอีกแล้ว วันนี้ก็ตามหน้าปกคลิปเลยนะ เราจะมาจัด ฟลูทีม คนตัวสูงกันนะครับ ก็ต้องบอกไปก่อนว่าอย่าคาดหวังเยอะสำหรับ ฟลูทีม ทีมนี้นะครับ เพราะว่าไปดูตัวนักเตะมาละ เออ มันไม่ค่อยที่จะคาดหวังได้สักเท่าไหร่อะนะ ก็เน้นเน้นซะว่าดูเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันนะครับ เผื่อใครอยากจะรู้ว่าทีมทีมนี้มันจะเป็นยังไงนะ มาดูที่ตำแหน่งแรกครับก็คือผู้รักษาประตูของเราแล้วก็จะเป็นเจ้าเชอร์เพนนะครับ ก็แน่นอนเป็นผู้รักษาประตูที่สูงมากๆ สูงถึง สองร้อยหก เซนเลยนะครับ คือเท่าที่เจอมาเนี่ยคือไม่เคยเจอใครสูงขนาดนี้มาก่อนนะในเกม ก็จะเป็นร่างนี้นะครับผม ซึ่งเราก็มีอยู่แล้ว เราก็จะไม่ซื้อเพิ่มนะครับ เราก็จะใช้ร่างที่ซื้ออยู่แล้วนะ ตำแหน่งต่อไปก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กของเรานะครับ เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็จะมีสองตัวนะ ตัวแรกก็คือเจ้าตัวเล่นะครับ สูงถึง สองร้อยหก เซนเลยนะ สูงมากๆเลยครับ สูงเท่ากับผู้รักษาประตูเลยนะ แต่ว่าการ์ดของมันเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ มันเป็นการ์ดเงินแค่นั้นเอง เออ มันก็อาจจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะ ก็ยึดถือไว้ก่อนว่าเอาตัวสูงไว้ก่อนนะครับ โอ้ ไม่มีใครขายด้วย โอเค ตั้งซื้อไปครับ เดี๋ยวก็น่าจะได้นะ ราคาไม่แรงนะครับ ส่วนตัวหนึ่งเท่าที่หาได้นะ ก็คือโจนาธานต้านะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนนะครับผม ก็เป็นตัวที่น่าเล่นน่าใช้งานอยู่แล้วแหละตัวนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโจนาธานต้าเนี่ยมันสูงรองลงมาจากเจ้าตูเล่หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเท่าที่หาได้ก็คือใช้เป็นเจ้าต้านะครับผม จัดไปครับ เจ็ดสิบแปดล้านก็แล้วกัน ไม่อยากซื้อราคาสูงสุดนะ กูก็ไม่คุ้มนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือแบ็กซ้ายครับ แบ็กซ้ายเนี่ยมีตัวเดียวเลยก็คือเจ้าแดนเบิร์นนะครับ เป็นแบ็กซ้ายที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนเลยนะ อีกสองเซนก็จะจะจะสองร้อยเซนแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแบ็กซ้ายที่สูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าค่าพลังมันแค่นี้ทุกคน เออ ด้วยความว่ามันเป็นการ์ดเก่านะครับ แล้วก็เป็นร่างที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะ มันก็ใช่วะ ร่างที่ดีที่สุดผมว่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นร่างที่แบ็กซ้ายที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งต่อไปก็คือแบ็กขวาผมแบ็กขวานะน่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ไงนะเท่าที่หาได้นะก็คือเจ้าซูเล่ อ่านว่าซูเล่บอกว่าอ่านผิดขออภัยนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนนะในตำแหน่งแบ็กขวาก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับผม ส่วนค่าพลังข้างในก็ประมาณนี้นะคือก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ่ะ ก็เป็นการ์ดเก่าด้วยนะครับ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ส่วน ซี ดี เอ็ม เนี่ย ตอนแรกผมจะใช้เป็นเจ้ามาติดนะครับ มาติดร่างฮาโลวีนนะนะ ร่างนี้นะครับ คือได้หามาคือเป็นมาติด เอ้ย มาติดอะคือ ซี ดี เอ็ม ที่สูงที่สุดนะ ตอนที่หานะครับ ณ ตอนนั้นนะนะ แต่ว่าตอนนี้ครับไปหามาใหม่ก็จะมีเจ้าอาวาโลครับ สูงถึง สองร้อยสอง เซน สูงกว่ามาติดนะ สูงกว่าพอสมควรนี่ครับผม แต่ว่ามันไม่มีขายนะครับ ตั้งซื้อเยอะเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะ เพราะอะไรนะ ก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ก็คือซาดิเบ้ น่าจะอ่านว่าซาดิเบ้แหละ เออ หรือเปล่าวะ <laughs> แต่ว่าค่าพลังมันค่อนข้างที่จะแบบ อื้อหือ ไม่น่าใช้งานเลยนะ แต่ว่าก็ต้องใช้นะครับ โอ้ย โอเค มีพอดี ต้องใช้นะ เพราะว่าตามคอนเซปต์นะครับ ควรตัวสูง <laughs> ก็จัดไปครับผม ตำแหน่ง ซี เอ็ม เนี่ย ตอนแรกจะใช้เป็นเมลินโควิดซาวิดคู่กันนะ แต่ว่าเมลินโควิดซาวิดร่างนี้มันสูงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนนะครับ ก็เลยไม่ตรงคอนเซปต์ แล้วก็จะใช้เป็นเมลินโควิดร่างนี้นะ เออเมลินโควิดร่าง เอ่อ สลับร่างเหรอ <laughs> ร่างเปลี่ยนตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละ เออ ใช้เป็นร่างนี้นะครับ จริงตำแหน่งหลักก็คือผู้รักษาประตู แต่ว่าร่างนี้เป็น ซี เอ็ม นะครับผม ก็จัดไป ซื้อไปครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า บิลลิงเหรอ เนี่ยอ่านว่าเป็นบิลลิงนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนนะ สูงกว่ามิลิโควิชซาวิดด้วยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนเลยนะครับ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสูงขนาดนี้ โอ้ไม่มีขาด้วย เฮ้ย อ้าว มีพอดีครับ จัดไป ไม่รีรอ มีขายเราก็ซื้อครับผม ตำแหน่งต่อไปก็คือ ซี เอ เอ็ม นะ ซี เอ เอ็ม นะ ตอนแรกจะใช้เป็น คายฮาวเวตนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เลยนะ แต่ว่าสูงเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้ แต่ว่ามีตัวที่สูงกว่าก็คือเจ้าวานาเคนนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนเลยนะ น่าจะสูงที่สุดเท่าที่หาได้เลยนะครับ แล้วก็เท้าเนี่ยก็เป็นซ้ายห้าขวาห้าแล้วนะ ผมก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะ work อยู่นะครับ น่าจะพอแบกทีมได้อยู่นะ อืม แต่สักเม็ดแดงก็แล้วครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ก็โอ้ย ตั้งราคาต่ำสุดด้วย ซื้อเลยครับผม โอเค ส่วนหน้าคู่ของเรานะครับ ก็แน่นอน ตัวนี้ไม่มีไม่ได้ ก็คือเจ้าปีเตอร์เคานั่นเองนะครับ เป็นหน้าเป้าที่สูงถึง สองร้อยหนึ่ง เซนเลยนะ ก็ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีว่าปีเตอร์เคามันตัวสูงแค่ไหนนะครับผม ก็ตัวนี้แน่นอนจัดไป แต่ว่าตอนแรกจะใช้เป็นคู่กับฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมา เออ มันมีตัวหนึ่งที่สูงพอๆกัน ก็คือเจ้า คูตัวนะครับ คูตัวสูงถึงสองร้อยเซนเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเอ่อร่างสลับร่างนะครับ แต่ว่าก็ตามคอนเซปต์อะเออเอาตัวสูงไว้ก่อนนะ ก็จะใช้เป็นกูตัวคู่กับปีเตอร์เคานะครับ โอเค มีขายพอดี จัดไป ส่วนปีเตอร์เขา ก็ใช้เม็ดเม็ดเทานะ เม็ดเขียวอ่ะ โอ้โห มันไม่มีขายแล้วก็จะให้เม็ดเทาไปครับ ตั้งไว้สักห้าสิบล้านนะ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่ก็คือหน้าตานักเตะที่เราทำการสั่งซื้อไปนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีกันแล้วกัน ตอนเราลงทีมนะครับว่าหน้าตาทีมมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ และนี่ก็คือสภาพทีมของเรานะครับ ใช้ <laughs> คำว่าสภาพนะ เพราะว่าก็อย่างที่คนเห็นนะครับ นี่คือฟูลทีมตัวสูงของเรานะ โอ้ออกอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ส่วนมูลค่าทีมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปด ล้านนะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ไม่อยากจะคาดหวังอะไรกันเยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีมทีมนี้เอาไปเล่นจริงแล้ว มันจะไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูทรงไม่น่าไหวนะ โอ้โห ทุกคน เกมแรกก็เอาเลย อือหือ แล้วดูสภาพทีมเรา <laughs> สวรรค์ชัดๆ ไปถึงฝั่งเขาอะ เออ สวรรค์เลยอะ โอ้โห ผมว่าเกมนี้น่าจะยับอยู่นะทุกคน โอ้โห แล้วเคลื่อนที่ช้ามากเลยครับ โอ้โห โอเค เอ้า โอเค ดักได้ รู้สึกได้เลยนะว่ามันเคลื่อนที่ช้านะครับ โดยเฉพาะหน้าคู่ของเราสองตัวนะ กูตัวกับปีเตอร์เคาเนี่ยครับ ไม่คิดไงเอามาคู่กันวะเนี่ย อืม ไป โอเค ค่อยเล่นกันแล้วกันครับ ไป สวย โอ้โห ส่ง โอเค เอ้ย ยังได้ อืม มัน skill เป็นสามดาวนะ จะใช้เลนเชงก็ไม่ได้นะครับ เล่นยากเลย โอ้โห แล้วโดนแย่งไปได้อีก อ่ะ กูตัว แทงมาลูกนี้ โอ้โห เอ้ย อื้อหือ เหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้นะ ต้า วิ่งอ่ะ เอ้ย โดนไหมเนี่ย โอเค จิ้มทันครับ แทงไป กูตัว ซาดิเบ้ มิลควิด ซาวิด อือหือ เฮ้ย โอ้โห เอาวะ หาพื้นที่ดีอยู่นะ โอ้โห เฮ้ย ยังได้อยู่ ตัวสูงกว่ามันแข็งแกร่งกว่าหรือเปล่าอันนี้คิดไปเองปะแต่ว่ามันเคลื่อนที่ช้าจริงนะทุกคน ช้าแบบจนไม่ชินเลยอะ แล้วเขาสวนมาโอเคยืนดีครับยืนดี โอ้แล้วก็ โดนแย่งง่ายอย่างวะ มันช้าจริงนะไปทุกคนตอนที่เล่นมาเนี่ย มันรู้สึกแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ อืมเฮ้ยเอาว่ะคูตัวโชว์สเต็ป เอ้า โอ้โหจะแทงไปข้างหน้า นั้น เปิดงั้น มาสวย กูตัว โยกมา อืมโอ้โหเฮ้ยเอาได้อยู่เอา อ๋อนัวฟาวจบไปครึ่งแรกทุกคน ดูกันยาวๆครับเกมนี้จะได้รู้ว่า ทีมมันเป็นยังไง <laughs> จริงด้วยตอนนี้คือผมเหนื่อยนะเหนื่อยมากเลยครับตอนที่เล่นเนี่ยเออ ขอแค่แบบ ไม่แพ้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะ มัน เล่นพลาดอีก เอ้ย โอ้โห ซาดิเบ้สวยครับอ้าวโอเคได้ฟาวล์ว่าเสียฟาวล์นะ ไปกันต่อโอ้ยโห ส่งบอลแล้วเนี่ย ซาดิเบ้เข้าพลาด แล้วโอเคตะอ้าว ตะสวย ไปครับ อืม โอเค สวย บิลลิง เอ้าเอ้ยโอ้หามุมยิงไม่ได้ แล้วเขาสวนลูกนี้ ตะ ชิบหายแล้ว ตะ แล้วโอ้โหหลุดเรียบร้อยไม่น่าเหลือนี่ไง โดนจนได้ กำลังแบบนะกำลังตึงเลยนะทุกคน เหมือนทีมเราเลยตึงเลยทีมเขาไม่ตึงเลย <laughs> ทีมเขาเล่นชิลนะเออแต่ทีมเรานี่แบบ เล่นจนเครียดเลยเนี่ย ไป เฮ้ย มันเล่นเชงไม่ได้ทุกคน เฮ้ยโอเค ยังเข้าทาง กูตัวแล้วยิง ยิงไม่ตรงกรอบด้วย โอกาสครั้งแรกที่ได้ยิงนั่นแหละ ตอนที่เล่นมา เรา อืม โอ้ยวิ่งช้าอย่างเลย อือหือ สะดุดอย่างง่าย ซูเล่ ตะ โอ้โหแล้วเปิดมาโอเคครับมุมเขาไม่ดีนะโชคดีไป ปีเตอร์เขา แทงมา กูตัวโอ้โหสวย แล้วซูเล่จะไม่ทนเนี่ย ซูเล่จะไม่ทนแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหยิงออก จบแล้วทุกคนโอกาสเดียวที่เราจะตีเสมอ <laughs> ก็แพ้ไปครับตามสภาพนะเกมนี้ไม่ไหวจริงครับ โอเคผมก็ อย่างที่เห็นนะนะสภาพทีมแบบนี้ก็เอาเล่นจริงก็ไม่ work กันนะทุกคน ก็ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับ full team คนที่สูงที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะก็ได้แค่นี้แหละ เล่นแล้วอึดอัดสุดๆนะ <laughs> อย่าหาทำนะทุกคนอย่าหาทำนะครับให้ผมทำคนเดียวก็พอโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นแรงใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ